โกะหรือหมากล้อม เป็นหมากกระดานที่นิยมเล่นกันมากในภูมิภาคเอเชียตะวันออก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในจีน ญี่ปุ่น และแพร่หลายอย่างกว้างขวางในประเทศต่างๆทั่วโลก โกะเป็นเกมที่มีมนต์เสน่ห์ในตนเอง คือมีความเรียบง่ายในกติกา เพียงแค่ล้อมพื้นที่ให้ได้มากกว่าคู่ต่อสู้เท่านั้นเอง แต่ล้ำลึกอย่างมากในการเล่น ผู้เล่นต้องชิงชัยกันด้วยการใช้สติปัญญา ความรู้สึก และจินตนาการ การเล่นโกะจึงสามารถจัดเป็นกีฬาและเป็นศิลปะได้อีกด้วย ผู้ที่เล่นโกะเป็นประจำ นอกจากจะได้ความสนุกสนานเพลิดเพลินแล้ว ยังช่วยให้เรารู้จักบริหารทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่า คิดการไกล มองทุกอย่างในภาพกว้าง และแก้ปัญหาในส่วนย่อยได้อย่างถูกต้อง โกะเป็นเกมที่สามารถเล่นได้ทุกเพศทุกวัย สนุกตื่นเต้น และท้าทายความสามารถ อีกทั้งยังเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อีกด้วย หมากล้อมเป็นเกมวางแผนที่มีผู้เล่นสองฝ่ายแข่งขันกัน เพื่อให้ได้มาซึ่งดินแดน โดยการสลับกันวางหมากเพื่อล้อมพื้นที่บนกระดานให้ได้มากกว่าคู่ต่อสู้ ซึ่งเป็นเรื่องที่ฟังดูง่าย แต่กลับทำให้หมากล้อมดูมีเสน่ห์อย่างไม่น่าเชื่อ ในการเล่นหมากล้อม ฝ่ายดำจะเป็นฝ่ายวางหมากก่อนเสมอ เป็นที่เข้าใจกันว่าผู้ที่ถือหมากดำเป็นผู้ที่มีฝีมือด้อยกว่า หากมีฝีมือทัดเทียมกัน ผู้ถือหมากดำคือผู้ที่มีอาวุโสน้อยกว่า และถ้าหากฝีมือทัดเทียมกัน และอาวุโสใกล้กัน จะทำการเสี่ยงทายหมาก โดยผู้เล่นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ก็ได้หยิบเม็ดหมากขึ้นมา แล้วให้ฝ่ายตรงข้ามทายว่าเม็ดหมากที่อยู่ในมือนั้นเป็นจำนวนคู่หรือคี่ โดยฝ่ายทายจะหยิบหมากวางบนกระดานหนึ่งเม็ด หากทายว่าคี่ และหยิบหมากวางลงบนกระดานสองเม็ด หากทายว่าคู่ ฝ่ายที่ทายถูกจะได้เล่นหมากดำ ฝ่ายที่ทายผิดจะได้เล่นหมากขาว ก่อนการเล่นผู้ที่ถือหมากดำจะโค้งคำนับ พร้อมกับกล่าวคำว่า ขอคำแนะนำด้วยนะคะ หรือขอคำแนะนำด้วยครับ ผู้ที่ถือหมากขาวจะโค้งคำนับตอบ
มาทำความรู้จักหมากล้อมกันก่อนนะครับ หมากล้อมเป็นหมากกระดานชนิดหนึ่ง มีผู้เล่นสองฝ่ายนะครับ ฝ่ายหนึ่งถือหมากขาว อีกฝ่ายหนึ่งถือหมากดำ ผลัดกันวางหมากครั้งละหนึ่งเม็ดนะครับ ลงบนกระดาน สลับกันไปเรื่อยๆ จนจบกระดาน ฝ่ายใดก็ตามที่สามารถยึดครองพื้นที่ได้มากกว่าอีกฝ่ายหนึ่ง ถือว่าเป็นผู้ชนะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการเล่นหมากล้อมนะครับ ก็มีนะครับ หมากสีขาวนี่นะครับ แล้วก็หมากสีดำนะครับ กระดานหมากล้อมขนาดมาตรฐานนะครับ จะมีเส้นแนวนอนนี่นะครับ สิบเก้า เส้น แล้วก็มีเส้นในแนวตั้ง สิบเก้า เส้นเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเกิดเป็นจุดตัด สามร้อยหกสิบเอ็ด จุดนะครับ จุดดำที่เห็นบนกระดานนี้นะครับ เรียกว่าจุดดาวนะครับ ในกระดานขนาด สิบเก้าคูณสิบเก้า นี้นะครับ ก็จะมีอยู่ เก้า จุดนะครับ จุดดาวนะครับ มีไว้ใช้สำหรับการวางเม็ดหมากนะครับ ในกรณีที่มีการวางแต้มต่อนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีกระดานขนาด เก้าคูณเก้า เส้นนะครับ ก็จะมีจุดดาว หนึ่ง จุดนะครับและกระดาน สิบสามคูณสิบสาม เส้นนะครับ ก็จะมีจุดดาว ห้า จุดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ซึ่งกระดานขนาด เก้าคูณเก้า และ สิบสามคูณสิบสาม เส้นนี้นะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่หัดเล่นใหม่ๆนะครับ เพราะว่าจะมีความละเอียดซับซ้อนน้อยกว่ากระดานขนาดใหญ่ วิธีการจับเม็ดหมากล้อมนะครับ วิธีการจับที่ถูกต้องนะครับ ก็จะให้เม็ดหมากนะครับ วางอยู่บนนิ้วชี้นะครับ แล้วก็ใช้นิ้วกลางนะครับ คีบเอาไว้นะครับ อย่างนี้นะครับ ส่วนการจับในลักษณะอื่นๆนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ หรือว่าแบบนี้ก็ตามนะครับ เป็นการจับที่ผิดวิธีนะครับการวางหมากนะครับ ในการเล่นหมากล้อม ก็จะวางหมากที่จุดตัดเท่านั้นนะครับ ผู้เล่นนะครับ ก็มีสิทธิ์ที่จะวางหมากบริเวณไหนของกระดานก็ได้นะครับ แต่ว่าจุดที่วางนะครับ จะต้องเป็นที่จุดตัดเท่านั้นนะครับ ถ้าวางนะครับไม่ตรงจุดนะครับ ถือว่าเป็นการวางที่ผิดวิธีนะครับ อย่างนี้นะครับเป็นการวางที่ไม่ถูกต้องนะครับ อย่างนี้ไม่ใช่การวางหมากแบบเม็ดหมากล้อมนะครับ เส้นที่บริเวณขอบกระดานนะครับ ทั้งสี่ด้านนะครับ ก็จะเรียกว่าเส้นหนึ่งนะครับ ส่วนเส้นถัดมานะครับ ก็จะเรียกว่าเส้นสองนะครับ เส้นสาม เส้นสี่ และเส้นห้านะครับ ตามลำดับขึ้นมานะครับ การต่อแต้มนะครับ และแต้มต่อนะครับ ในกรณีที่ผู้เล่นนะครับ ที่มีฝีมือเหนือกว่านะครับ มักจะเป็นฝ่ายที่จะได้รับชัยชนะได้โดยง่ายนะครับ ก็จะทำให้เกมขาดความสนุกนะครับ จึงควรที่จะต่อเม็ดหมากนะครับ ให้กับผู้ที่มีฝีมือด้อยกว่านะครับ ในการต่อเม็ดหมากนะครับ ก็จะทำการวางเฉพาะที่จุดดาวเท่านั้นนะครับ ในการต่อเม็ดหมากนะครับ ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ สอง เม็ดจนถึง เก้า เม็ดนะครับ ซึ่งก็จะมีรูปแบบลักษณะการวางแตกต่างกันไปนะครับ การต่อเม็ดหมาก สอง เม็ดนะครับ สาม เม็ด สี่ เม็ด ห้า เม็ด หก เม็ด เจ็ด เม็ด แปด เม็ด และสุดท้าย เก้า เม็ด การต่อแต้มแบบนี้นะครับ ก็จะต่อเฉพาะกระดานขนาด สิบเก้าคูณสิบเก้า เท่านั้นนะครับ แต้มต่อนะครับ ในกรณีที่เล่นเสมอกันนะครับ คือการไม่มีการต่อเม็ดหมากให้นะครับ เมื่อจบเกมแล้ว ผู้เล่นหมากสีดำนะครับ จะต้องคืนแต้มต่อให้กับฝ่ายหมากสีขาวนะครับ หรือที่เรียกว่าโคมินะครับ เพื่อเป็นการชดเชย ความได้เปรียบจากการที่ได้เดินหมากก่อนนะครับ ในกระดานมาตรฐานขนาด สิบเก้าคูณสิบเก้า นะครับ ได้กำหนดค่าโคมิไว้ที่ หกจุดห้า คะแนนนะครับ สมมุติเช่นเมื่อเล่นจบกระดานแล้วนะครับ หมากขาวมีคะแนนทั้งสิ้น ห้าสิบ คะแนนนะครับ ก็จะบวกเพิ่มเข้าไปอีก หกจุดห้า คะแนนนะครับ ก็จะรวมเป็น ห้าสิบหกจุดห้า คะแนนครับ เป้าหมายในการเล่นหมากล้อมนะครับ การเล่นหมากล้อม มีเป้าหมายคือการสร้างพื้นที่ให้ได้มากกว่าฝ่ายตรงข้ามนะครับ แม้แต่จะเพียงหนึ่งคะแนนก็ตามนะครับ ถ้ามากกว่าก็ถือว่าเป็นฝ่ายชนะนะครับ การสร้างพื้นที่ทำได้อย่างไรนะครับ การสร้างพื้นที่ก็คือ การล้อมจุดตัดว่างๆบนกระดานนะครับ ของผู้เล่นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ ดังตัวอย่างนะครับ นี่คือการล้อมพื้นที่อย่างสมบูรณ์นะครับ จะเห็นได้ว่าหมากขาวนะครับ ได้ล้อมจุดตัดที่ว่างๆนี้นะครับ เอาไว้แล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า หมากสีขาวล้อมพื้นที่ว่างๆไว้ได้ สิบห้า จุดนะครับ ก็คือ สิบห้า คะแนนนั่นเองนะครับ อีกตัวอย่างนึงครับ การล้อมพื้นที่โดยสมบูรณ์นะครับ จะเห็นว่าหมากดำนะครับ ล้อมพื้นที่ว่างๆไว้แล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง หมากดำสามารถล้อมพื้นที่ไว้ได้ สิบสอง จุดนะครับ ก็นับเป็น สิบสอง คะแนนนะครับ นี่นะครับ เป็นตัวอย่างการล้อมพื้นที่ที่ยังไม่สมบูรณ์นะครับ ในกลุ่มขาวนี้นะครับ เห็นได้ว่ายังมีหมากดำนะครับ แทรกตัวอยู่ หนึ่ง เม็ดนะครับ ทำให้หมากขาวยังไม่สามารถล้อมพื้นที่ได้โดยสมบูรณ์นะครับ หมากขาวจึงจำเป็นที่จะต้องวางหมากเพิ่มนะครับ เพื่อปิดล้อมพื้นที่ของตัวเองนะครับ แบบนี้นะครับ จึงจะเป็นการล้อมพื้นที่ได้โดยสมบูรณ์นะครับ